นายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุมหารือเพื่อวางแผนค้นหาผู้สูญหายจากกรณีเรือสวรรค์ทัวร์อับปางที่บริเวณหมู่เกาะสุรินทร์ตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวแบบดำน้ำลึกพร้อมกับลูกเรือจำนวน สิบแปด คนต่อมาช่วยเหลือมาได้ สิบหก คนยังคงสูญหายอีก สอง คนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยได้เชิญนายอัศวินโรมประเสริฐนายกกิตติมศักดิ์สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทยและทีมงานเข้าร่วมประชุมด้วย จากการค้นหาทั้งทางผิวน้ำทางอากาศและตามเกาะแก่งต่างๆกระทั่งล่วงเลยเข้าสองสัปดาห์กว่าแล้วก็ยังไม่พบผู้สูญหายทางหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ได้นิ่งนอนใจยังคงทำการค้นหาอย่างไม่ลดละซึ่งได้มีการปรับเปลี่ยนและพิจารณาถึงการลงไปค้นหาใต้น้ำโดยทีมสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติได้เข้ามาทำการช่วยเหลือในการค้นหาทั้งตัวเรือและผู้สูญหายร่วมกับหน่วยงานต่างๆอีกแรงหนึ่งส่วนวิธีการจะใช้เครื่องซาวเดอร์ทำการสแกนเพื่อหาจุดตำแหน่งของเรือให้ชัดเจนก่อนหลังจากนั้นจะนำโดรนลงไปสำรวจพร้อมกับเก็บภาพใต้น้ำอย่างละเอียดหากพบร่างของผู้สูญหายอยู่ภายในเรือก็จะประเมินถึงปัจจัยต่างๆร่วมกันอีกรอบหนึ่งว่ามีความเสี่ยงมากน้อยเพียงใดหากส่งนักดำน้ำลงไปหรือจะใช้โดรนปฏิบัติการแทนหรือไม่แต่หากยังไม่พบผู้สูญหายก็ได้มีการนำข้อมูลจากภาพถ่ายโดรนแจ้งให้กับญาติๆได้คลายความสงสัยซึ่งทีมค้นหาจะเข้าร่วมประชุมวางแผนปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยร่วมกับหน่วยงานส่วนหน้าที่เกี่ยวข้องณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ต่อไป การเกตพรมทองรายงาน พระครูประหลัดโชคชัยกิติคุโนเจ้าวัดวัดโพธินายกตำบลนายกอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกพร้อมกับคณะกรรมการและชาวบ้านได้ร่วมจัดพิธีทำบุญอุทิศบุญกุศลให้พระครูโพธิธรรมานุยุตหรือหลวงพ่อไขอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธินายกครบรอบสิบปีวันมรณภาพโดยมีพระราชพรหมคุณเจ้าคณะจังหวัดนครนายกเป็นประธานฝ่ายสงฆ์มีคณะสงฆ์จังหวัดนครนายกหน่วยงานราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก โดยทางวัดโพธินายกได้ทำบุญแจกข้าวสารหอมมะลิถุงละห้ากิโลกรัมจำนวน หนึ่งพันสองร้อย ถุงให้กับประชาชนที่มารอรับบริจาคเป็นจำนวนมากด้วย สำหรับหลวงพ่อไขอดีตเจ้าวาดวัดนี้ท่านเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานออกธุดงค์ไปทั่วประเทศจากนั้นกลับมาเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธินายกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ครั้งนั้นญาติโยมได้มาพึ่งบารมีหลวงพ่อไขเพราะท่านมีจิตเมตตาธรรมสูงเรียกว่าทำนายทายทักได้อย่างแม่นยำเหมือนตาเห็นชาวบ้านบอกว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์และท่านเก่งกาจในเรื่องของสมุนไพรต่อมาท่านได้ปลุกเสกพยัญมอบให้กับชาวบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยท่านได้ละสังขารไปในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่สังขารไม่เน่าเปื่อยทางวัดจึงได้อัญเชิญประดิษฐานในโลงแก้วเพื่อให้ญาติโยมเข้ากราบบูชาแล้วลอดใต้โลงแก้วมาจนถึงปัจจุบัน สมบัติเนินใหม่รัชนนท์เนินใหม่รายงาน สาธุชนจำนวนมากเข้าร่วมงานอุปสมบทหมู่เพื่อฉลองพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณจำนวน สี่สิบ นาคที่วัดคลองกระพัวอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ตีละเตโชรักษาการเจ้าวัดวัดคลองกระพัวเป็นประธานพร้อมด้วยพระราชวิชากรดรเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นพระอุปัชฌาย์พระครูสุวรรณณัฐโกวิทรองเจ้าคณะอำเภอพิชัยเป็นพระอนุสาวนาจารย์ การจัดงานพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เพื่อเฉลิมฉลองท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่อยู่ภายในวัดคลองกระพัว โดยได้รับการสนับสนุนจากพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์ผู้ใจบุญได้ร่วมทำบุญบริจาคทรัพย์เป็นเจ้าภาพเครื่องอัฐบริขารได้รับเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารพระบวชใหม่รวมถึงจัดเลี้ยงโรงทานให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานบรรยากาศงานบวชนาคหมู่ที่จัดขึ้นเต็มไปด้วยความคึกคักสาธุชนและครอบครัวมารวมตัวกันเพื่อส่งนาคเข้าบรรพชา นอกจากนี้มีการโปรยทานและจุดประทัดระหว่างส่งนาคเข้าอุโบสถซึ่งคอหวยไม่พลาดที่จะมาส่องเลขหางประทัดที่ได้ในงานคือเลข เก้าเจ็ด สองสามหก แปดหก และ สองห้าศูนย์ และไม่พลาดที่จะนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ นาคาคาระดำรายงาน ชาวบ้านผู้ปกครองและครูโรงเรียนบ้านป่าคาตำบลศรีถ้อยอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาร่วมกันอนุรักษ์ป่าชุมชนในโรงเรียนเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของป่าไม้หลากหลายสายพันธุ์ซึ่งมีอายุหลายร้อยปียืนต้นอยู่ด้วยกันในสวนป่าและถือว่าเป็นผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ของหมู่บ้านเพียงแห่งเดียวในอำเภอแม่ใจที่ยังหลงเหลืออยู่ ทางชาวบ้านและโรงเรียนบ้านป่าคาทำการฟื้นฟูผืนป่าแห่งนี้ไว้คู่กับชุมชนให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะมีต้นไม้แฝดคู่เป็นต้นตะเคียนทองต้นรวงผึ้งมีอายุกว่าหนึ่งร้อยปียืนต้นเคียงคู่กันในสวนป่าที่หาดูได้ยากแห่งนี้ สำหรับสวนป่าโรงเรียนบ้านป่าคามีไม้หลากหลายชนิดเช่นไม้ประดู่ไม้ตะเคียนไม้สักทองต้นรวงผึ้งเป็นต้น และที่แปลกยืนต้นคู่กันมานานหลายร้อยปีคือต้นตะเคียนทองและต้นรวงผึ้งยืนต้นเคียงคู่กันสูงกว่าห้าสิบเมตรและเป็นต้นไม้แฝดที่เพียงคู่เดียวในสวนป่าแห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีสัตว์อื่นๆอาทิกระรอกนกผึ้งแตนต่อมาทำรังบนยอดไม้อาศัยอยู่ด้วยกันชาวบ้านจึงได้ร่วมกันอนุรักษ์ไว้และจะเตรียมฟื้นฟูให้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับพันธุ์ไม้และสัตว์ป่าอีกทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชน ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน นายเศรษฐวุฒิวงศ์เลอวุฒินายอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการ Kick Off กิจกรรมลดโลกร้อนเพิ่มพื้นที่สีเขียวส่งเสริมการท่องเที่ยวศูนย์การเรียนรู้ป่าชุมชนณ การ์เด้นเฮาส์ สอง เอ ตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้างซึ่งได้รับการยกระดับเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามแนวพระราชดำริปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผู้ร่วมกับกลุ่มธนาคารต้นไม้อำเภอบ้านสร้างผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดและอำเภอตลอดจนภาคีเครือข่ายในพื้นที่ทั้งภาคประชาสังคมภาคเอกชนภาคสถานศึกษาและผู้นำท้องที่ร่วมกันขับเคลื่อนโครงการ ภายในงานมีกิจกรรมการปลูกต้นไม้มงคล เก้า ชนิด การพาเยาวชนเยี่ยมทางการเรียนรู้ป่าชุมชน ฝึกฝนเรียนรู้เชิงปฏิบัติ เพื่อปลูกสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โครงการดังกล่าวสืบเนื่องมาจากนายอำเภอบ้านสร้างและกลุ่มธนาคารต้นไม้อำเภอบ้านสร้าง พร้อมกับภาคีเครือข่ายและร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนงานมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อร่วมด้วยช่วยกันฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติเพิ่มพื้นที่สีเขียว ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และสร้างภาคีเครือข่ายในระดับอำเภอให้ครบทุกตำบลจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด แห่ง พร้อมเป็นต้นแบบในระดับจังหวัดต่อไป อลงกรณ์ คุณกิติมานนท์ รายงาน